นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธาน พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรม ความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่คณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน พวกเราเอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งก็อยู่ในช่วง วันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มา เริ่มต้น เพื่อสมาทานความดี เพื่อมาประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อมา กลับจิตกลับใจ กลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดี เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มใจใหม่ เพื่อจะได้เป็นผู้ใหม่ในทุกๆวัน มนุษย์เราเนี่ยคือผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ไหน พระนิพพานอยู่ที่ใจของเราเนี่ยมีความเห็นถูกต้อง มีความเข้าใจถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง เราจึงต้อง เอาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นไอดอล เป็น ผู้ที่เราควรจะดำเนินตาม ในปีใหม่เนี่ยก็ จะมี สิ่งสี่ข้อสี่อย่างสี่ประการให้พวกเราได้ไปประพฤติปฏิบัติกันนะ เป็นพระพุทธพจน์เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สำคัญยิ่งคำหนึ่งนะ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ยาตานุยายีจะภวาหิมานวะ อลัญจปานิงปริวัชยสุมาจัตสุ มิเตสุกถาจิทุพิ มาจะวะสั่งอสตีนังนิคัตเช ซึ่งหมายความว่าอันแรก ยาตานุยายี เดินตามทางคนดีที่อยู่หน้า เดินตามรอยคนดีที่อยู่ข้างหน้า คนดี คนผู้ประเสริฐ ก็เริ่มต้นตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รวมถึงคนดี ที่เราเคารพนับถือ ทั้งพ่อทั้งแม่ ญาติพี่น้อง บุคคลอันเป็นที่รักทั้งหลาย การเดินตามทางคนดี อีกมุมหนึ่งก็คือการคบบัณฑิต การคบมิตร การตามรอยกัลยาณมิตรนั่นเอง สมมุติถ้าเรา ต้องเกิดมาในตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ พ่อแม่พาทำผิด พาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พาเล่นการพนัน พาเล่นอบายมุขนะ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย พอเห็นพ่อแม่เห็นญาติพี่น้องทำ แล้วทำตาม ด้วยความเห็นว่ามันถูกมันควรมันชอบนะ โดยที่ไม่ได้ ดีดตัวเองยกตัวเองออกมาจากวงจร แห่งกรรม วงจรแห่งความไม่ดีนะ ลูกมีอยู่3ประการนะคือ อย่างแรกนะอวชาตบุตร บุตรที่ เป็นคนไม่ดี ประพฤติต่ำกว่าพ่อแม่นะประพฤติต่ำกว่าพ่อแม่ อย่างที่สองอนุชาตบุตร บุตรที่ ประพฤติตามพ่อแม่ พ่อแม่เป็นคนดียังไงก็ทำอย่างนั้น หรือพ่อแม่ไม่ดียังไงก็ทำอย่างนั้นตามอนุชาตบุตร อย่างที่สาม อภิชาตบุตร คือบุตรที่ ดียิ่งกว่าพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ดีอยู่แล้วดียิ่งกว่าอีกโดยเฉพาะมาประพฤติปฏิบัติตนให้เป็น พระอริยเจ้า เดินตามมรรคผลนิพพานด้วยแล้วเนี่ยชื่อว่าเป็นอภิชาตบุตร หรือพ่อแม่เป็นคนไม่ดี แต่ลูกๆเป็นคนดี ก็ชื่อว่าเป็นอภิชาตบุตร สามารถดึงพ่อดึงแม่ให้มาเข้าสู่ทางธรรมได้เช่นเดียวกัน การเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้าเนี่ย ไม่ใช่ว่า ตระกูลเผ่าพงศ์ญาติพี่น้องสังคมพาทำแต่มันเป็นสิ่งผิด แต่ใจของเราเห็นว่ามันดี แต่ถ้าใจของเราไม่ประกอบด้วยธรรมเนี่ยเอาใจตัวเองเป็นใหญ่เอาอารมณ์เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เป็นอัตตาธิปไตยนะ สิ่งที่คิดว่าดีมันก็ยังไม่ดีแท้ยังไม่ดีถูกต้องดีเฉพาะในมุมมองของตัวเอง แต่ถ้าจะดีจริงๆจึงต้องเอาธรรมะเป็นใหญ่เอาธรรมะเป็นที่ตั้งเอาธรรมะเป็นหลักเป็นธรรมนูญของชีวิตให้เป็นธรรมาธิปไตยนะอธิปไตยแปลว่าเป็นใหญ่นะธรรมาธิปไตยคือเอาธรรมะเป็นใหญ่ ไม่ใช่เอาประชาธิปไตยเป็นใหญ่นะประชาธิปไตยก็คือ อธิปไตยของคนหมู่มาก แต่ถ้าคนหมู่มากเป็นคนที่ไม่มีศีล เป็นคนที่ไม่มีธรรมเป็นคนที่คดโกง ฉ้อฉลคอร์รัปชันนะ จะเป็นประชาธิปไตยของคนชั่ว แต่ถ้าเป็นอธิปไตยของคนดี ของคนมีศีลธรรมก็เป็นประชาธิปไตยที่ประกอบด้วยธรรม ธรรมิกะประชาธิปไตยนะจึงสำคัญยิ่ง ประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าจะดีแต่ต้องเป็นประชาธิปไตยที่ประกอบด้วยธรรมประกอบด้วยศีล อย่างนี้ สังคมไหนๆก็จะมีความสงบสุขจะมีความร่มเย็น ตั้งแต่สังคมบ้านตั้งแต่สังคมครอบครัว จนกระทั่งของ กลุ่มในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอแม้กระทั่งประเทศและโลกถ้า อยู่ในสังคมแห่งผู้ที่มีธรรมผู้ที่ประกอบด้วยธรรมนะ ดังนั้นยาตานุยายีเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า ต้องเป็นคนดีผู้ที่ประเสริฐ ผู้ที่พิเศษสุดจริงๆนะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์โดยเฉพาะพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสั่งสมบารมีมา20อสงไขย 100,000 กัปเนี่ยกว่าจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระธรรมที่แสดงออกมา มาจากใจที่บริสุทธิ์ เป็นปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณ แล้วก็เปี่ยมด้วยมหากรุณาธิคุณ เมื่อมาจากใจที่บริสุทธิ์มาจากมรรคผลพระนิพพาน คำพูดนั้นจึงเป็นคำจริงคำแท้เป็นหนึ่งไม่มีสอน เป็นหนึ่งไม่มีสองไม่มีอะไรมาคัดง้างมาคัดค้านได้ รองรับได้กับวิทยาศาสตร์ทุกๆอย่าง โดยเฉพาะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะที่เขาไม่ได้นับถือพุทธแต่เขาทึ่ง เขาเลื่อมใส เขาอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสกับสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้เพราะมันเหนือวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่จะมารู้จะมาวัดได้แต่พระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไงนะอย่างเช่น เรื่องการกำเนิดแรกของคนอย่างนี้นะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า จุดกำเนิดแรกของคนที่มาจาก อุปมาเหมือนกับ น้ำใสๆ ที่เอาขนวัว ขนโคเนี่ยจุ่มไปน้ำมันงาสะบัด7 ครั้งไอ้จุดใสๆเล็กๆเนี่ยคือจุดกำเนิดแรกของคน ที่สเปิร์มของพ่อมารวมกับรังไข่ของแม่เป็นจุดกำเนิดแรกของคนที่คือมันแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ในนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำใสๆแต่มันมีปฏิสนธิจิต มีภวนิกันติชวนะโลภะจิตความยินดีพอใจเป็นตัวนำมาเกิด รวมอยู่ในนั้น จากนั้นผ่านมา7 วันกลายเป็นสีแดงเหมือนน้ำล้างเนื้อ ต่อไปก็อีก7 วันกลายเป็นลิ่มเลือด อีก7 วันกลายเป็นก้อนแข็งๆอีก7 วันประมาณสัปดาห์ที่5เป็นปัญจสาขาคือ5ปุ่ม ปุ่มหัวปุ่มแขนสองข้างปุ่มขาสองข้าง แต่วงการแพทย์นักวิทยาศาสตร์เขาจะรู้ว่าคนท้องก็ต่อเมื่อ ท้องแล้ว2 เดือน จึงจะวัดได้ตรวจได้ แต่ ปัญญาสัพพัญญุตญาณรู้ตั้งแต่จุดกำเนิดแรกของมนุษย์เนี่ยจึงทำให้ มั่นใจแล้วก็ อัศจรรย์ใจว่าสัพพัญญุตญาณนี้นะเป็นของจริงเป็นของแท้ เป็นของบริสุทธิ์ เป็นความรู้จริงๆแต่เป็นความรู้จริงตามธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว แล้วพุทธเจ้าเอามาเทศเอามาบอกเอามาสอนไม่ได้บัญญัติแต่งตั้งไม่ได้คิดค้นอะไรเพียงแต่ว่าเอาของจริงเอาความจริงตามกฎธรรมชาติเอามาพูดเอามาบอกเอามาสอน แล้วก็ทรงบอกวิธี ที่จะ ออกไปจากวงจรแห่งกรรมออกไปจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้ด้วยถ้าทำจริงประพฤติปฏิบัติจริงๆดังนั้นเดินตามทางคนดีที่อยู่หน้า คนดีของเราบุคคลในดวงใจของเราเราต้องยกไว้เป็นที่หนึ่งเลยคือพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้า พระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่บริสุทธิ์นะเราเดินตามรอยท่าน เดินตามทางของท่าน อย่างที่สองอลัญจะปานิงปริวัชยสุ มือเคยเลี้ยงเรามาจงอย่าเผา หมายความว่า ให้มีความกตัญญูกตเวที มือของพ่อของแม่ มือของบุคคลผู้ ที่มีบุญคุณผู้ที่ทำคุณกับเราเนี่ย เราต้องยกไว้เป็นที่หนึ่ง พระพุทธเจ้า ตอนที่ท่าน สร้างบารมีตั้งความปรารถนาเป็นพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ไปทำความดีกับบุคคลอื่น ท่านเริ่มต้นจากทำความดีกับแม่นี่แหละ ตอนที่ท่านไปค้าขายทางทะเลพาแม่ไปด้วย เรือแตกกลางทะเล ท่านก็ไม่ได้ขนสมบัตินะแต่ท่านแบกแม่ไว้บนบ่า ว่ายน้ำข้ามจนถึงฝั่ง จิตของท่านก็ นึกถึงแต่ว่าพาแม่ข้ามได้อยากพาบุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยาก ตกอยู่ในห้วงทะเลทุกข์ให้ข้ามฝั่งได้บ้าง แล้วท่านเกิดมาชาติไหนๆเนี่ยถ้าเราไป อ่านพุทธประวัติชาดกต่างๆล้วนแล้วแต่ทำความดีกับแม่ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเกิดเป็นช้าง ก็ยังเลี้ยงดูแม่ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เลี้ยงดูแม่ ในพระเจ้า10 ชาตินะเกิดเป็นสุวรรณสาม ท่านก็ดูแลพ่อแม่ที่ตาบอด กตัญญูเป็นที่หนึ่งเลย ดังนั้นเราจึงต้องเอาตามท่าน แล้วบุคคลที่เห็นชัดๆเลยคือ ในหลวงรัชกาลที่9ที่เป็นยอดแห่งความกตัญญู พระองค์ ดูแลสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนี่ย แม่ของท่านนะ ท่านดูแลอย่างดี ถ้าเรา ย้อนหลังไปเมื่อ30 ปีก่อนเนี่ย ที่สมเด็จย่ายัง ทรงแข็งแรง เสด็จ เยี่ยมราษฎรได้ ในหลวงจะไปด้วย แล้วจะเห็นภาพที่ในหลวงประคองสมเด็จย่า คนอื่นจะประคองในหลวงบอกว่าคนนี้เป็นแม่ของเรา เราประคองเอง เราเห็นภาพนั้นสมเด็จย่า ผมก็ไม่ได้หวีอะไรมากเหมือนสมเด็จพระเทพนี่แหละ แต่ในหลวงประคองบอกว่าคนนี้เป็นแม่ของเราเราประคองเอง คนบางคนเป็น ข้าราชการใหญ่โต มีหน้ามีตาในสังคมนะแต่เวลาออกงานไม่กล้าพาแม่ไปด้วย กลัวไม่สมเกียรติ แม่แต่งตัวไม่สวย แม่ผมยุ่งอย่างนี้นะไม่กล้าพาไป แต่ในหลวงทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ในเรื่องของความกตัญญู ในบั้นปลายพระชนชีพของสมเด็จย่าเนี่ย สมเด็จย่าประชวรตอนอายุ 93 94 ในหลวงเสด็จไปหาสมเด็จย่า ไปทานข้าว ไปเสวยอาหารเย็นกับสมเด็จย่าไปกินข้าวกับแม่ สัปดาห์ละถึง5 วันนะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าในหลวงงานหนักขนาดไหนที่ทำเพื่อประชาชนนะ โครงการในพระองค์เป็นหลายพัน แต่ มีเวลาไปทานข้าวกับแม่สัปดาห์ละ5 วัน อีกวันหนึ่งทรงรักษาศีลอุโบสถ ก็ไม่ได้เสวยเย็นอยู่แล้ว อีกวันหนึ่งก็เสวยกับพระราชินีกับข้าราชบริพารใกล้ชิด แม่พอทานอาหารได้น้อยพอเห็นลูกเห็นหน้าลูกจากที่ทานได้น้อยก็ทานได้มาก เพราะว่าเป็นการไปให้กำลังใจ ไปเลี้ยงใจไม่ได้เลี้ยงกายอย่างเดียว ไม่ได้ส่งเงินให้ทรัพย์สมบัติอย่างเดียวแต่ว่า เอาตัวไปอยู่ด้วยไปคุยด้วยไปพูดด้วยไปทานข้าวด้วย จากที่ทานข้าวได้น้อยก็ทานข้าวได้มาก จากที่จิตใจห่อเหี่ยวเศร้าหมอง จิตใจก็ผ่องใสจิตใจก็ดีเพราะว่าลูกมาอยู่ด้วย มาพูดดีๆด้วยมาคุยดีๆด้วย เราจึงต้องเอาตัวอย่าง ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ท่านดูแลแม่ จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย วันที่สมเด็จย่าสวรรคต ในหลวงก็อยู่เฝ้าไข้จนเวลาเกือบจะสว่าง จนสมเด็จย่าทรงหลับไป ในหลวงก็เสด็จกลับ รถวิ่งไปยังไม่ถึงวังสวนจิตสมเด็จย่าก็สวรรคตคนก็โทรไป ในหลวงก็กลับมา เห็นแม่นอนนิ่งอยู่บนเตียง พระองค์ก็ไปถวายบังคมอยู่ที่พระอุระกราบที่อกซบหน้านิ่งอยู่นานน้ำตาไหลพราก เอาหวี ที่ปักอยู่บนหัวแม่เนี่ยเอามาหวีให้แม่ กราบที่อกของแม่ เนี่ยเห็นไหมว่าพระองค์ทำตัวอย่างเรื่องความกตัญญู พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เวลาท่านสร้างบารมีท่านจะกตัญญูต่อพ่อต่อแม่มาก บุคคลผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่เป็นบุคคลที่มีเศรษฐีที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในโลกเนี่ย เราไปดูประวัติของเขาเนี่ยเขามีความกตัญญูเป็นที่หนึ่งนะ เศรษฐีจีนในประเทศไทยทั้งหลายเจ้าสัวทั้งหลาย ก็ยกความกตัญญูไว้เป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอลัญจปานิงปริวัชยสุเนี่ยคือ ต้องไม่เผาฝ่ามืออันชุ่มหมายความว่าคนที่เคยเลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่างที่สาม อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเรามาจัสสะมิเตสุกทาจิทุพพิเนี่ย ไม่ทำร้ายทำลายมิตร ไม่ว่าจากการไหนๆบุคคลผู้เคยร่วมอุดมการณ์ผู้เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันต้องไม่ทำร้ายไม่ทำลาย หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ธรรมชาติ ต้นไม้สายน้ำทะเลขุนเขาผืนป่าเหล่านี้เนี่ย ให้คุณแก่เรา ต้นไม้ก็ให้อากาศให้สายน้ำ แหล่งน้ำก็ให้ ชีวิตแก่เรา ถ้าเราไม่มีน้ำไม่มีป่าเราก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นมิตรของเราเราจึงต้องกตัญญูไม่ทำลายธรรมชาติ ไม่ทำลายประเทศชาติ ไม่ทำลายแผ่นดิน จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ที่ ไม่ทำร้ายไม่ทำลายมิตรนะ อย่างที่สี่ มาจะวะสังอสตินังนิคัจเฉ คือ บุคคลเขลา ไร้สติอย่าริตาม คนที่ไม่มีสติคนเขลาคือคน ปราศจากปัญญาคนไม่มีปัญญา คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคนที่ไม่มีความเห็นไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยจัดว่าเป็นคนพาลเป็นคนไร้สตินะ สี่ข้อ เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้ามือเคยเลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเราอีกคนเขลาไร้สติอย่าริตาม ข้อสุดท้ายสำคัญมากนะ คนเขลาก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงจากการคบคนพาล มงคลของพระพุทธเจ้า38ประการ เริ่มต้นมาจากอเสวนาจะพาลานัง คือการไม่คบคนพาล ก็คือคนไม่ดี คนไม่มีศีลธรรม คนที่ขาดปัญญา คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่แหละคือคนพาล ถ้าเราไม่คบคนพาลแล้ว ความดีมงคลข้ออื่นๆจึงจะตามมา แต่ถ้าคบคนไม่ดีคบคนพาลแล้วจบเลยนะ มงคลทั้งหลายมันก็จะไม่ตามมาแน่นอน ดังนั้นเราจึงต้อง มาพัฒนาปัญญา มาพัฒนาใจของเรานะ ต้องมาทบทวนว่าใจของเราเนี่ย หลีกเลี่ยงจากคนพาลหรือยัง ได้คบบัณฑิตคบมิตรหรือยัง เป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารหรือยัง ดังนั้น เราจึงต้องมาตามรอยมาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้มีพระพุทธเจ้าให้มีพระธรรมให้มีพระสงฆ์อยู่ในใจให้ได้ เราจึงจะได้มองพระพักตร์พระพุทธเจ้าได้ มองหน้าพ่อหน้าแม่ได้ ต้องเอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่เอาธรรมะเป็นที่ตั้งเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตนะ ต้องมีความสุขในการเสียสละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนๆอยู่ที่ใดๆนะ ต้อง มีสามัคคีธรรม มีธรรมะสามัคคี คือมีศีล อยู่ในภาวะของตนของตน เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนก็มีศีลห้า ผู้ปฏิบัติธรรมก็อยู่ในศีลแปด พระก็อยู่ในศีล227อยู่ในปาติโมกขสังวรศีลคือศีลของตนของตน แบบนี้ ก็จะไม่ทำร้ายไม่ทำลายกัน ไม่ ทำตามใจตัวเองไม่ทำตามอารมณ์ไม่ทำตามความรู้สึกของตัวเอง ให้มองทุกๆคนเนี่ยมองด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา แบบนี้เราจึงจะเบาเราจึงจะสบาย บุคคลที่เราเคยผูกเวรเคยจองเวรกันมา บางคนเนี่ยโกรธกันแบบ ผูกกันเป็น10 10 ปี20 ปีถึงขนาดไม่เผาผีกันเลย แต่พอคนคนนั้นตายลงนะ ความโกรธเวรที่มันผูกอยู่ในใจนี่มันสลายลงทันที เพราะว่าไม่รู้จะไปเอาคืนกับใครเพราะเขาก็ตายไปแล้ว ดังนั้นควรที่จะ ถอนเวร ระงับความโกรธระงับเวรตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นะ จึงจะได้ เมตตาต่อกันนะ คนที่เกิดมาเจอกัน เกิดมามีส่วนเกี่ยวข้องกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าในสังสารวัฏนี้นะ ที่เวียนเกิดเวียนตายนับภพนับชาติมิถ้วนเนี่ย คนที่ไม่เคยเกิดมาเจอเกิดมาเป็นอะไรกันเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ต้องเกิดมามีความผูกพันกันเกี่ยวเนื่องกัน ด้วยฐานะใดด้วยฐานะหนึ่ง ดังนั้นเวรทั้งหลายเราจึงต้องมาระงับด้วยการไม่จองเวร ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวรมันจะข้ามภพข้ามชาติ เหมือนกับเวรของกากับนกเขา เวรของงูเห่ากับพังพร เวรของหมีกับไม้สะเคราะห์นะคือมันติดอยู่ข้ามภพข้ามชาติข้ามเผ่าพงศ์ตระกูลเลย เราจึงต้องมาหยุดที่ใจของเรานี่แหละ ใจก็จะสบายใจก็จะเบาเพราะเราไม่ได้แบกความโกรธไม่ได้แบกความผูกอาฆาตพยาบาทอะไรไว้ ให้พวกเรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันธรรม ลบอดีตออกจากใจให้มันเป็นศูนย์นะในวิถีปีใหม่นี้ ทุกคนต้อง มีความตั้งใจ สมาทานความดี ตั้งเจตนาให้ดี เหมือนบางคนเนี่ยตั้งใจที่ว่าจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิต จะรักษาศีลแปดตลอดชีวิต จะไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนสัตว์ตลอดชีวิตเนี่ย จะทานมังสวิรัติตลอดชีวิตอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็เป็นการสมาทานความดี เอาวิถีปีใหม่ที่โลกสมมุติว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เนี่ยให้พวกเราได้ สมาทานความดี ได้กลับใจ ได้เริ่มต้นวันใหม่ๆของเราทุกๆคนนะใจเราจะได้เป็นพระ ใจเราจะได้มีพระอยู่ในใจนะคำว่าพระมาจากสองคำนะ มาจากคำว่าพอกับคำว่าละ รวมกันจึงเป็นพระที่แท้จริง ต้องพอกับต้องละต้องเสียสละออกจึงจะเป็นพระที่แท้จริง ให้พวกเรา เริ่มต้น วิถีปีใหม่นะด้วยการสมาทานความดี สมาทานศีลสมาทานสมาธิสมาทานปัญญาให้เกิดกับใจเราทุกๆวัน ชีวิตของเราจึงจะเป็นชีวิตใหม่เป็นวันใหม่ของพวกเราอยู่เสมอๆให้พวกเราอยู่กับเครื่องอยู่คือลมหายใจ ลมหายใจเข้าให้สบายลมหายใจออกให้สบาย ในขณะที่สบายนั้นน่ะณเวลานั้นไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีสตรีไม่มีบุรุษไม่มีตัวเราไม่มีตัวกูของกู ขณะนั้นแหละจึงเป็นสบาย จึงเป็นใจสบายจึงเป็นใจดีเป็นปัจจุบันธรรมที่เป็นความสุข เป็นที่สุดแห่งทุกข์เป็นพระนิพพานในปัจจุบัน พวกเราทำแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้นะอยู่ที่ไหนๆอยู่ทุกแห่งหนในโลกเราก็สามารถทำได้ถ้าเราน้อมมาที่ใจของเราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับอานาปานสตินั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ขออนุโมทนากับผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธะขอทุกท่านจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมอันเรืองรองอย่าได้พ้องผ่านหมู่ศัตรูมารด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถานอันตรายใดๆไม่แผ่วพานพระสัทธรรมอภิบาลถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ